สวัสดีกันทุกคนด้วยครับ วันนี้ครับเรามาหาเลขกันครับ มันจะมีเครื่องคิดเลขอยู่ แต่ถ้าโจทย์ยากเราก็จะใช้นะ ง่ายมาก ง่าย ไม่ยาก มันง่ายมากเลยด่านหารเนี่ย ออบบี้เนี่ยง่าย 27 5 35 35เนี่ย ง่ายมาก ง่ายจริง ไม่ยาก เลขอะง่าย ตัวละ5 5 25อ่ะ ออฟอีอาร์มันเริ่มยากขึ้นจริงด้วยครับท่านผู้ชมเนี่ยครับ ไปดิ3 6 6 1 6 6 6 3ต้องใช้เครื่องคิดเลขไหม6ไม่ใช้ดีกว่า6 3 20อ่ะ ถูกอ่ะ90หาร15 0 5 0 9ต้องใช้ล่ะ90หาร10ไอสัตว์เครื่องคิดเลขแป๊บแป๊บแป๊บแม่งค้างชิบหาย90หาร15แล้วโอ้6เมื่อกี้มันค้างนิดนึงเนี่ย ง่าย ทุกคนรอดูดิมันง่ายมาก แต่เลขอะดิมันจะทีละสเต็ปมันจะยาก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 32หาร4 4 1 4 4 2 8 4หาร32 4หาร3ไม่ได้ก็เท่ากับ8อ่ะ ง่าย ง่ายมาก เนี่ย60 65หาร5 5 5 35แหละ สัตว์ โอ้ยนึกว่ามันง่ายอ่ะแบบ ลืมการเรียนล่ะอ่ะหลายคนอาจจะเคยเรียนเลขแบบหาร60หาร15 5 1 5 2 10แม่ม ออปปี้ก็ยากชิบหาย จะตายอะไรนักหนา ไอ้ซัดขออภัยมันคำหยาบนิดเดียว ขออภัยคำหยาบนิดนึงนะมันคำหยาบนะ มันตายขึ้นตายลงอยู่ได้ ยากอะและภาพก็ค้างด้วยถ้า เนี่ยมึงจะตายทำตายจนเครื่องจะค้างอยู่แล้ว